สวัสดีค่ะ อิงแลนด์ค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นหวานหวานค่ะ
บีมบีมนะคะรับบทเป็นนิวนิวค่ะ
เป็นเด็กใสๆค่ะ เป็น FC ของกรน็อคค่ะ เป็นคนตั้งเพจแอดมินขึ้นมากัน2คน แล้วก็เป็นตัวปัญหาด้วยในเรื่อง
ใช่
ก็ต้องไปติดตามนะคะ ว่าปัญหายังไงอะไร
ต้องไปดูนะคะว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั้นเกิดจากใคร
ก็กดดันนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวของหวานหวานเองเนี่ยเป็นตัวละครที่ซับซ้อนด้วยในเรื่อง
ก็เคยเป็นตอนสมัยมัธยมนะคะก็นานมาแล้วก็อันนี้ก็เหมือนรื้อฟื้นความหลังนิดนึง
มีดูบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่เท่าในเรื่อง เห็นผู้ชายอยู่ด้วยกันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในเรื่องนี้จะจิ้นแล้วก็แบบฟินสุดๆเลย เธอแสบมากค่ะ
ใจเย็นนะลูกไปตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ฝากหวานๆกับนิวนิวด้วยนะคะ รับรองว่าเราจะเป็นตัวแทนจากจิ้นที่บ้านมาจิ้นในจอเป็นเพื่อนให้
ได้ค่ะเดี๋ยวจะกรีดแทนให้นะคะทุกคน